เราเอาตุ๊กตาหมีเท็ดดี้ไปปิกนิกด้วยกัน แต่ว่าตอนนี้มันหายไป
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย ElMER and the lost teddy เอลเมอร์นะคะ ได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กคนหนึ่งค่ะ นั่นก็คือลูกช้างที่เธอทำตุ๊กตาเท็ดดี้หายไปนะคะ เอลเมอร์ก็เลยใจดีให้ตุ๊กตาเท็ดดี้ของตัวเองกับลูกช้างอันนั้นไปก่อน และสัญญาว่าจะช่วยหาตุ๊กตาเท็ดดี้ตัวเดิมมาคืน เราไปติดตามกันนะคะว่าเอลเมอร์จะไปหา teddy bear ที่ไหน
ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย ท้องฟ้าเริ่มมืดและเต็มไปด้วยดวงดาว ขณะตอนที่เจ้าเอลเมอร์ ช้างลายตารางได้ยินเสียงร้องไห้ ซึ่งเป็นเสียงจากลูกช้าง แม่ช้างบอกว่าเจ้าหนูนี่นอนไม่หลับเพราะว่าเขาต้องการตุ๊กตาหมีเท็ดดี้ เราเอาตุ๊กตาหมีเท็ดดี้ไปปิกนิกด้วยกัน แต่ว่าตอนนี้มันหายไป เอลเมอร์บอกว่าไม่เป็นไรนะ ฉันจะให้ยืม teddy bear ของฉันเอง พรุ่งนี้ฉันจะไปตามหาตัวที่หายไป เอลเมอร์จากไปและจะกลับมากับหมีเท็ดดี้นะ เจ้าลูกช้างยิ้มแล้วก็หลับไปอย่างรวดเร็ว ในขณะที่มีตุ๊กตาหมีของเอลเมอร์อยู่ข้างกาย เช้าวันต่อมา เอลเมอร์รีบไปเสาะหาตุ๊กตาหมีที่หายไป เขายังไปได้ไม่ไกล เขาเจอลูกพี่ลูกน้องที่ชื่อว่าวิลเบอร์ สวัสดีวิลเบอร์ สวัสดีเอลเมอร์ ฉันกำลังมองหาตุ๊กตาหมีที่หายไปของลูกช้างน่ะ เธอเห็นมันบ้างไหม ไม่เลย วิลเบอร์ตอบ แต่ฉันจะช่วยหามัน ถ้าฉันเจอมันนะ ฉันจะเรียกเธอนะ แล้วก็มีเสียงพูดว่า สวัสดีเอลเมอร์ เธอกำลังจะไปไหนหรอ นั่นคือเจ้าสิงโต ลูกช้างทำ teddy bear หายไป และฉันกำลังออกตามหามันน่ะ เอลเมอร์พูด สิงโตก็บอกว่าไม่นะ โอ้ ถ้าลูกสิงโตอ่ะจะต้องเศร้าแน่ๆ ถ้าเกิดว่าตุ๊กตาหมีของลูกสิงโตหายไป ถ้าฉันเจอมันนะ ฉันจะบอกเธอละกัน บางทีคุณเสืออาจจะเห็นก็ได้ As he came near Tiger Place และเอลเมอร์ก็เดินมาถึงที่ของคุณเสือ เอลเมอร์ก็เลยพูดว่า ยูฮูคุณเสือ เอลเมอร์ Tiger คุณเสือ บอกว่าให้เงียบนะคะ เพราะว่าลูกเสือกำลังนอนหลับอยู่ เอลเมอร์ก็เลยบอกว่า ขอโทษนะ ตอนนี้มีลูกช้างที่ทำตุ๊กตา teddy bear หายไป เธอเห็นหรือเปล่า นั่นเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ ถ้าเกิดว่าเจ้าลูกแฝดอะไม่สามารถนอนได้เลย ถ้าเกิดว่าไม่มีตุ๊กตาเท็ดดี้ ถ้าฉันเจอมัน ฉันจะบอกเธอละกัน และหลังจากนั้นนะคะเอลเมอร์ก็ไปเยี่ยมสัตว์อีกหลายตัวเลยค่ะ ลูกสัตว์ทั้งหลายนะคะก็จะมี ตุ๊กตาหมีเท็ดดี้เป็นของตัวเอง แต่ว่าไม่มีใครเลยค่ะที่เห็นตุ๊กตาหมีเท็ดดี้ของลูกช้าง และทุกตัวก็พูดเหมือนกันหมดเลยนะคะว่าถ้าหาเจอก็จะมาบอกเอลเมอร์ และตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายแก่ๆแล้วนะคะ ก็ยังไม่เจอตุ๊กตาหมีที่หายไป ฉันหวังว่าฉันจะเจอตุ๊กตาหมีเร็วๆนี้นะ เอลเมอร์คิด ตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้ว แล้วก็ได้ยินเสียงคนตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วก็ได้ยินอีกครั้งหนึ่งช่วยด้วยฉันหลงทาง เอลเมอร์นะคะก็เลยผลักพุ่มไม้แล้วก็ไปเห็น teddy bear ค่ะ ซึ่งเสียงนั้นน่ะมาจากตัว teddy bear ค่ะ โอ้ช่วยฉันด้วย ตุ๊กตาหมีพูด ฉันหลงทาง ฉันต้องการกลับไปอยู่กับลูกช้าง เฮ้ย เธอพูดได้เหรอ เอลเมอร์รู้สึกประหลาดใจ เอามาเอาฉันกลับบ้านไปด้วย เท็ดดี้พูด ฉัน นอนไม่ได้เลยถ้าไม่ได้อยู่กับลูกช้าง เอลเมอร์นะคะก็เริ่มมองหาว่าเอ้ยปากของเธอไม่ได้ขยับเลยนี่ แล้ววิลเบอร์ก็ปรากฏตัวออกมาจากพุ่มไม้ค่ะ เอลเมอร์ก็ขำมากๆเลยนะคะ วิลเบอร์ ฉันน่าจะรู้นะว่าเธอแกล้งพูดเป็นเท็ดดี้ วิลเบอร์ก็หัวเราะเหมือนกันนะคะ ฉันบอกว่าฉันจะบอกเธอไง ถ้าเกิดว่าฉันเจอตุ๊กตาหมี และฉันก็ทำอย่างนั้นแหละ มาเถอะเอาเท็ดดี้กลับบ้านกัน มันใกล้มืดแล้ว แล้วพวกเขานะคะก็ หิ้วตุ๊กตาหมีคนละข้างกลับบ้านค่ะ ลูกช้างนะคะตื่นเต้นมากเลยที่ได้เห็นตุ๊กตาหมีอีกครั้ง แล้วก็เอาตุ๊กตาหมีมาคืนเอลเมอร์อย่างรวดเร็วค่ะ คุณแม่ของลูกช้างนะคะก็ขอบคุณเอลเมอร์มากๆเลย วิลเบอร์พูดว่าเอลเมอร์ เธอไม่กังวลมั่งหรอว่าลูกช้างอ่ะจะเอา teddy bear ของเธอไป เพราะว่าเท็ดดี้ของเธอมันเป็นเท็ดดี้ที่พิเศษมากเลยนะ ก็เลยพูดอย่างประหลาดใจว่าเธอไม่รู้หรอ เธอไม่ต้องแตกต่าง ถึงจะเป็นคนสำคัญหมีทุกตัวเป็นหมีที่พิเศษ เพราะว่ามันเป็นหมีที่เป็นของเธอยังไงล่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ